เป็นไงธิดาเธอสบายดีไหมเนี่ย
สบายดีค่ะครูโย่ง
สบายดีก็ดีแล้ววันนี้อากาศช่างแจ่มใสจริงๆ
อร่อยไหมคะครูโย่ง
มากสภาพอากาศก็ดีสภาพแวดล้อมก็ดีดูเด็กเล่นกันมีความสุขความสุข
ค่ะครูโย่งมีความสุขหนูก็ดีใจด้วย
หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้าน chippo193 หมู่บ้านแห่งก้าวตาเต็มหมู่บ้าน ครูยงนาอยากมีพอชื่อไก่พอเป็นนักพานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเรานั้นเป็นมนุษย์มาป่าข่าวรักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกมอนชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกมอยแห่งหมู่บ้าน chippo193
โอ้โหนี่โดนส้มจัดการกันไปกี่คนแล้วเนี่ยไม่นึกเลยว่าส้มจะเป็นตัวเก่งขนาดธิดายังโดนแล้วคนอื่นจะเหลือเหรอ
โธ่ครูโย่งถ้าอนุญาตให้หนูใช้เวทมนต์อื่นได้เนี่ยหนูก็ชนะแล้ว
แต่ครูก็ไม่ได้ห้ามนี่ครูแค่บอกว่าคัดเลือกคนที่เหลืออยู่แค่นั้นเองไม่ได้บอกว่าจะใช้อะไรก็ได้
เอาแล้วทำไมเป็ดไม่บอกหนู
อย่าไปว่าเป็ดมันเลยเป็นเพราะครูไม่ได้บอกเป็ดเองแหละ
โอ้ยเพราะหนูก็สามารถใช้เวทมนต์รักษาได้นิดหน่อยอย่างนี้หนูรักษาตัวเองเลยได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ห้ามถือว่าตายแล้วตายเลยรอจนกว่าการแข่งขันจะเสร็จแต่ว่ามันก็ใกล้จะหมดเวลาการแข่งขันแล้วนะเหลือกี่คนเนี่ย
หนูไม่รู้ค่ะเพราะว่าหนูนอนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มเกมเลย
เอาละเดี๋ยวครูไปดูคนอื่นก่อนดีกว่า
ดีกว่าอะไรคะ
ดูศพ อ้าวเอ๊ะตรงนี้ไม่มีใครเลยเหรอแปลกจังที่จริงแล้วพื้นที่ตรงนี้นี่มันดีต่อการหลบซ่อนในการแอบซุ่มโจมตีมากเลยนะสงสัยว่าเด็กนักเรียนจะคิดไม่ถึงกันมั้ง มีใครอยู่ไหม
ครูโย่งครูเหยียบผมอยู่
ชะอุ้ยแว่นเฮ้ยเธอมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ยถึงว่าทำไมพื้นดินมันไม่เรียบ
อย่ามาฟอร์มครูโย่งอยากจะทำอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมนี่ขนาดรู้ว่าเหยียบผมอยู่ยังไม่เอาขาออกเลย
อุ้ยรู้ทันครูล้อเล่นนะรักดอกจึงหยอกเล่น
โอเคครับครูโย่งหยอกพอละ
ฮึบ อ้าวเอ๊ะอ้าวฮึบ อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยแว่นครูขาไม่ออก
ครูโย่งเอาออกไป
เฮ้ยมันแปลกๆว่าแว่นเดี๋ยวครูฝากวางแก้วกาแฟแป๊บหนึ่ง
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาละนะอ้าวฮึบ อ้าวฮึบ เฮ้ยอะไรวะทำไมเอาไม่ออกแว่นเธอเป็นแม่เหล็กเหรอ
ผมเป็นคนครับครูโย่ง
ไอ้ขากูมันเป็นอะไรของกูวะเนี่ยไอ้ขาทรยศอ้าวฮึบออกออกออกจงออกออกสิเว้ยออกออกฮยาหุยเล่หุยหุยเล่หุย เฮ้ยนี่มันแว่นครูเอาขาไม่ออกหรือว่าเราจะต้องอยู่กันแบบนี้ไปตลอดชีวิต
เอาสวัสดีครับครูดาวเรือง
อุ้ยครูดาวเรืองสวัสดีครับ อ้าวแว่นไหนครูดาวเรืองไม่เห็นมีเลย
ไหนว่าเอาขาไม่ออกครูโย่ง
เอาอยู่ดีๆก็เอาออกได้เฉยเลยแปลกจัง
ครูโย่งนะครูโย่ง
เสียเวลากับเธอมามากพอแล้วเดี๋ยวครูไปดูศพต่อไปดีกว่า
ข้าว่านะรอเปิ้ลกับทรพีสู้กันไปมันก็ไม่จบง่ายๆหรอกแต่ละคนนี่พลังกายค่อนข้างที่จะเหลือเฟือพวกเรามาตามล่าส้มกันเลยดีไหม
อุกะอุกะอุกะ
นี่มึงจะพูดแบบนี้จนจบการแข่งขันเลยไหมเนี่ย แต่ว่านะตอนนี้ส้มกับไอ้ทรราชมันอยู่ทีมเดียวกันถึงแม้ว่าจะโดนควบคุมอยู่ก็เหอะต่อสู้แบบซึ่งซึ่งหน้านี่ไม่น่าจะทำอะไรได้แว่นมึงมีแผนไหม
อุกะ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 
ขอบใจมากเพื่อนเป็นความคิดที่ดีแต่จะดีกว่าถ้าเกิดว่ากูคิดเอง ทรราชมันไม่มี skill สายโจมตีแต่ว่ามันสามารถควบคุมคนอื่นได้ตอนนี้มันควบคุมส้มแต่จุดอ่อนทรราชก็คือควบคุมได้ทีละคนมั้งแล้วก็ไม่มีการป้องกันไม่มี skill โจมตี
อุกะอุกะอุกะ
แต่ว่าต่อให้เราโจมตีทรราชไปแล้วส้มก็ได้สติกลับคืนมาแต่ส้มก็ต้องโจมตีพวกเราอยู่ดีอ่ะงั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากตอนแรกเลยดีว่ายังไงส้มก็ต้องโจมตีพวกเราอยู่แล้ว
อุกะอุกะ
ต่อให้มึงทำท่าเหมือนนักคิดแต่มึงก็ตอบมาแค่อุกาอยู่ดีไอ้แว่น เฮ้ยจริงดิแว่น
อุกะ
แว่นเมื่อกี้มันก็โดน skill ควบคุมของทรยศเข้าไปไม่เป็นไรเลยไม่ใช่เหรอนั่นมันหมายความว่าไงมีภูมิต้านทานใช่หรือเปล่า
อุกะอุกะ
ไอ้ยะแว่น skill โคตรลึกลับเลยว่ะทำอะไรได้กันแน่เนี่ยหลากหลายจริงๆงั้นเอาแบบนี้ดีไหมแว่นเองก็ไปยืนหลอกล่อนะให้ส้มปล่อย skill หมาเน่าเข้าปากเสร็จแล้วในช่วงเวลานั้นนะข้าจะแอบ warp ไปข้างหลังส้มเองเฮ้ยไม่ได้ดีวะไอ้ทรราชมันก็อยู่ข้างหลังส้มมันก็จะได้สะกดจิตเราต่องั้นจะเอาทางไหนดีเนี่ย
อุกะ
ใช้ skill ช่วยกูบ้างเถอะแว่นอยากจะชนะกับเขาบ้างไหมเนี่ย
ฮันแหน่ฮันแหน่มายืนทำอะไรกันตรงนี้
ไอ้ยามาแล้ว2 ล้านบอส
ส้มใช้ skill หมาเน่าเข้าปากเลย
เฮ้ยโอ้โหมาถึงก็โจมตีเลยเหรอปกติการ์ตูนเขาจะพล่ามก่อนโจมตีนะ
หมาเน่าเข้าปาก
ไอ้ยามาแล้วทำไงดีแว่น
เฮ้ยเป็ดทำไมมึงโง่จังวะ
เอ๊ะอ้าวทำไมมืดๆแล้วเมื่อกี้เสียงใครอะแว่นเสียงมึงเหรอแว่น เฮ้ยทำไมไม่อูกาอูกาล่ะ
เปล่าประโยชน์อันนี้มันเป็นการหยุดเวลาในห้วงเวลาความคิดของเองไงเป็ด
ห้วงความคิดของกูเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องแล้วเป็ด
ว่าแต่นี่คือเสียงใครโผล่หน้ามาหน่อยดิ
อยากเห็นจริงอ่ะ
จริงอยากเห็น
ตาเอ๋มาแล้ว
เอ๊ะ นี่มันเฮ้ยใครวะหน้าเหมือนกูเลย
จะไม่เหมือนได้ไงก็เราเป็นคนเดียวกัน
คนเดียวกันเหรอ
ข้าก็เกิดมาพร้อมกับเองนั่นแหละเป็ดก็คืออีกบุคลิกหนึ่งอ่ะ
บุคลิกอะไรเหรอ
บุคลิกแห่งความป่าเถื่อนก็จะเกี่ยวกับการต่อสู้เอาชีวิตรอด
พูดถึงเรื่องอะไรแล้วทำไมกูจะต้องเอาชีวิตรอดด้วย
ก็นั่นแหละประเด็นเพราะเองไม่ต้องถึงขั้นเอาชีวิตรอดแบบสุดๆสักทีข้าก็เลยไม่ได้ออกมาไง
โอ้โหบุคลิกอันป่าเถื่อนเหรอแล้วบุคลิกที่ข้าเป็นอยู่นี้ล่ะ
ไม่รู้ดีบุคลิกปกติมั้ง
อะยิ่งฟังยิ่งงงว่าแต่มีธุระอะไรเนี่ยทำไมถึงโผล่มาในสถานการณ์แบบนี้อย่าบอกนะว่าจะมากลืนกินร่างกูแบบในการ์ตูนเรื่องอื่น
เฮ้ไม่ทำไม่เป็นหรอกแบบนั้นอ่ะก็แค่จะมาให้คำแนะนำในการต่อสู้เฉยๆ
แน่นะให้คำแนะนำเฉยๆแน่นะไม่ใช่มาแบบจิ้งจอกเก้าหางหรือว่าเป็นด้านมืดเดอะบีดอะไรอย่างนี้ไม่เอานะเว้ยแบบนั้นน่ะจะให้ใครก็ไม่รู้มายึดครองร่างแถมถ้าเกิดว่าเก่งขึ้นมามันก็ไม่ได้เก่งเพราะตัวกูเองอีก
ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบนั้นมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นคนอื่นเขาก็มีกันแบบเนี้ยแต่ว่าเองมันจินตนาการสูงไงก็เลยเห็นเป็นตัวเป็นตนเอาละอย่ามัวเสียเวลาเลยเองกำลังจะโดน skill หมาเน่าเข้าปากใช่ไหม
ใช่โอ้โหอยู่ดีๆเองก็พูดเรื่องนี้ขึ้นมาสยองขวัญขึ้นมาทันที
วิธีแก้โคตรง่ายง่ายนิดเดียว
จริงเหรอวะทำยังไง มึงมากระซิบใส่ปากกูทำไมเนี่ยทำไมไม่กระซิบใส่หู
ว่ะกูสับสนนึกว่าปากไม่ไว้ใช้ฟัง
โอ้ยไอ้บุคลิกป่าเถื่อนมึงจะพากูตายด้วยไหมเนี่ย มึงต้องมากระซิบใส่หูกูสิไอ้เป็ดป่าเถื่อน เอางี้ละกันถ้าเกิดว่าไม่เป็นการรบกวนแล้วก็จากนี้ไปอย่าโผล่มาอีกเลยนะ อะไรของมึงอีกแล้วเนี่ย
กูรอฟังอยู่
กูสิที่รอฟังโอ้โหไอ้เป็ดป่าพอไปเลยไปกูจะสู้ อ้าวเฮ้ยกลับมาสู่สถานการณ์ปกติแล้วไอ้เป็ดป่าเถื่อนมันเสนอบอกให้ทำแบบนี้เป็ดวาร์ป
เอ๊ะนั่นอะไร มาเน่าโอ้ยไอเป็ดมันส่งมาหาเรา
อ้าวเอ๊ะรู้สึกเหมือนฝันไป
เอาให้ส้มได้สติแล้วใช่ไหม
ได้สติแล้วอ้าวเฮ้ยเป็ดแว่นโอ้ยต้องใช้ skill แล้วหมาเน่าเข้าปาก
เอาอีกแล้วเป็นอย่างที่ไอ้เป็ดป่าเถื่อนบอกเลยมันบอกว่าให้ส่ง skill กลับไปหาส้มหรือไม่ก็ warp ใครก็ได้มารับแทนแต่ถ้าเกิด warp คนอื่นมารับแทนส้มก็ไม่เป็นไรอยู่ดีเพราะงั้นส่งกลับไปหาส้มดีกว่าเป็ด warp
ยา
ว้าวชนะทีเดียว2คนเลย ไอแวนมึงทำตัวมีประโยชน์มาก
อุกะอุกะอุกะ
เกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบจะเรียกเปิ้ลหรือไม่ก็ไอ้ทรพีมาถ้าเรียกมาเมื่อกี้นะพวกเราเนี่ยแหละจะโดน skill กันก่อนเลยเอาล่ะทีนี้ก็ไปดูไอ้ทรพีกับเปิ้ลดีกว่าว่าใครจะพ่ายแพ้
มาทำอะไรโกรน
กูเอาเนื้อหอยหลอดมาขายเพื่อนนี่ชิ้นโตๆขายถูกๆ
เฮ้ยหอยหลอดอะไรของมึงเนี่ยโกรนชิ้นมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้มันเป็นเนื้อของนางพญาหอยหลอด จริงๆมันมีจริงๆนะเว้ยนางพญาหอยหลอดน่ะเนื้อมัน
นางพญาหอยหลอดแล้วยังไงไม่มีใครกินหรอกนอกจากมึงคนเดียวกูไม่ซื้อครับเพื่อน
ไม่เป็นไรมึงไม่ซื้อกูรอคนอื่นมาซื้อก็ได้
ขายโลเท่าไหร่
โลละ10 ขีด
ถ้าครึ่งโลล่ะ
ครึ่งโล5 ขีดมึงบอกไม่ซื้อแล้วมึงจะถามทำไมเนี่ย
อยากรู้เฉยๆว่าแต่กูถามราคามันไม่ใช่ถามว่าโลนึงมีกี่ขีดแบบนั้น
อ้าวเหรองั้นมาเริ่มต้นใหม่กันเพื่อน
โอ้ยมึงกวนลูกค้าแบบนี้คงจะขายได้อยู่หรอกนะกิโลละเท่าไหร่ครับ
มึงไม่ซื้อมึงจะถามทำไมโลละ200
ถ้าเอาครึ่งโลนี่ลดไหม
เดี๋ยวข่าวเอาน้อยแล้วยังจะมาขอลดราคาอีกเขาต้องแบบว่าซื้อเยอะๆเว้ยแล้วขอส่วนลด
ถ้างั้นกูเอาถุงละ1 ขีด5 ถุงรวมเป็นครึ่งโลอ่ะคิดราคามาส่วนลดด้วย
ไอ้ซื้อเยอะที่ว่าหมายถึงซื้อจำนวนน้ำหนักเยอะๆไม่ใช่ว่าเป็นหลายถุงแบ่งกันแบบนี้
เรื่องมากเนาะพ่อค้าถ้างั้นกูเหมาหมดนั่นแหละทั้งหมดกี่โล
2 โลครึ่ง
ลดได้ไหม
แบบนี้น่าคุยหน่อยโลละ200 2 โลครึ่งก็เป็น500 บาทครับเดี๋ยวกูลดให้เป็น500ถ้วน
มึงลดตรงไหนวะจาก500เหลือ500
อ่ะงั้นกูลดให้100เหลือ400เป็นไงกูใจป๊อดไหม
ใจปั๊มเปล่าเฮ้ยแต่ว่า400ก็ยังเยอะไปนะลดมากกว่านี้อีกได้ไหม
ไม่ได้แล้วขาวนี่กูก็ไม่ได้กำไรอะไรมากนักหรอกนะ
นะลดอีกสัก50ละกันเป็น350โอเคไหม
โอ้โหต่อราคาโหดเหมือนโกรธกู นี่มึงเอาจริงใช่ไหมเนี่ย
ลดหน่อยลดเยอะๆเลยราคามิตรภาพเนื้อหอยหลอดไม่ค่อยมีใครเขากินกันหรอก
ก็ได้วะเนื้อนางพญาหอยหลอดกู2 โลครึ่ง350 บาท
ขอบใจมากเพื่อนโกรนขอให้มึงขายได้เยอะๆนะ
หมายความว่ายังไงนี่ขายให้มึงก็หมดแล้วเนี่ยไม่ได้มีขายให้คนอื่นอีก
ขายอะไรอ่ะก็บอกแต่แรกแล้วเนี่ยว่าไม่ซื้อ
ความคืบหน้าถึงไหนแล้วปีโป้ปั่น
ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนค่ะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีลูกหลายคน
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยถามถึงเรื่องการแข่งขัน
อ๋อโทษทีค่ะเมื่อกี้เพิ่งดูละครมา ตอนนี้ในโรงเรียนก็จะมีการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาอยู่เพื่อที่จะมาเข้าร่วมทีมอันนั้นก็คือในฝั่งพ่อมดนรกนะคะส่วนของทางฝั่งเราเนี่ย ปีโป้ปั่นก็ได้ไปเชิญหลายๆคนที่พ่อมดสวรรค์อยากให้เชิญมาเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงลูกน้องเก่าของพ่อมดเสื้อฟ้าด้วยแล้วก็เชิญพ่อมดเสื้อฟ้ามาด้วยนะ
โอ้โหไม่ธรรมดาเฮ้ยปีโป้ปั่นเธอชวนพ่อมดเสื้อฟ้ามาได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะชวนแล้วแต่เขาถามว่าครูโย่งเนี่ยได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยหรือเปล่า
ครูโยงนี่มันใครอ่ะ
เป็นคนที่เขาชอบคุยกับพ่อมดนรกบ่อยๆค่ะ
ฮะจริงดิคุยบ่อยๆมันมีความสัมพันธ์แบบไหนกัน
ถ้าจะให้ปีโป้ปั่นเดานะน่าจะมีความสัมพันธ์แนวแนวเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนร่วมงานหรือไม่ก็เป็นแนวลูกน้องมั้งคะ
ลูกน้องลูกน้องเนี่ยนะใครเป็นลูกน้องใครเป็นลูกพี่
ก็น่าจะพ่อมดนรกนี่แหละค่ะที่เป็นลูกน้อง
โอ้โหพ่อมดนรกเดี๋ยวนี้มันตกต่ำถึงขนาดนี้เลยเหรอไอ้มนุษย์ชื่อโย่งนี่มันเป็นใครฮะมันมาจากไหนอยากรู้จริงเลยพอจะรู้ข้อมูลประวัติส่วนตัวของมันไหม
เป็นบุคคลลึกลับที่หาข้อมูลไม่ค่อยได้เลยค่ะพ่อมดสวรรค์แต่มีสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างแน่ใจก็คือเขามีพ่อชื่อไก่
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับข้าวะเนี่ยโอ้ยให้ไปสืบหาข้อมูลรู้มาอย่างเดียวว่ามีพ่อชื่อไก่ตายแล้ว
ส่วนข้อมูลรองลงมาที่ไม่รู้จะมีประโยชน์ไหมก็คือชอบกินกาแฟกับขนมถ้วย
ก็ยังมีประโยชน์กว่าพ่อชื่อไก่แล้ววะ
อ๋อและอีกอย่างโอ้หนูลืมไปได้ยังไงเนี่ย
อะไรหมายถึงอะไรเกี่ยวกับอะไรสำคัญไหม
หนูว่านี่น่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อมดนรกนะคือหนูเห็นกับตาเลยว่า ครูโย่งเนี่ยเขามีผู้หญิงมาติดพันอยู่4 คน
นี่แหละปีโป้ปั่นข้อมูลสำคัญที่เราต้องการ
จะให้หนูทำอะไรต่อดีคะ
ไปหามาว่าคนไหนคือตัวจริงของคนชื่อโย่งแล้วก็จับมาเป็นตัวประกันซะ
ให้หาผู้หญิงตัวจริงของครูโย่งเหรอ
ใช่แล้วพอจับมาปุ๊บทีนี้เราก็จะควบคุมโย่งได้แล้วพอเราควบคุมโย่งได้ก็เหมือนกับเราควบคุมพ่อมดนรกได้เหมือนกัน
อ้าวแล้วจะควบคุมทำไมอะคะไหนว่าจะแข่งกัน
เธอนี่มันเด็กจริงเลยปีโป้ปั่นการแข่งขันน่ะก็คือทำยังไงก็ได้ให้ชนะนี่มันไม่ใช่ประกวดสวดมนต์นะเว้ยที่จะต้องมาหาความยุติธรรมนะ ไปจัดการตามที่ข้าสั่ง
เข้าใจแล้วค่ะพ่อมดสวรรค์
แล้วก็ลืมตาได้แล้ว
เดี๋ยวค่อยไปลืมตาข้างนอกถ้ำเฮ้อชนต้นไม้ อะไรเนี่ยเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยสลบไป2 คนแล้วโอ้ยหมดพลังกายหมดเกลี้ยงน้ำอยากกินน้ำมีแต่หินเนี่ยจะกินไหมนี่แหละนะอัด skill ใส่กันไม่ยั้งแล้วไม่โดนกันสักทีโดนแต่เราแบบนี้จะถือว่าเราเป็นผู้ชนะได้ไหมเนี่ย ยังไงก็หลับให้สบายนะเพื่อนๆไปหาโจมตีคนอื่นบ้างดีกว่าโอ้ยดันเผลอปล่อย skill หมดจนลืมไปเลยว่าต้องใช้ skill น้ำปิดฉากไม่เป็นไรเปิ้ลชาติหน้าเอาใหม่เปิ้ลเธอยังพอใช้ skill อะไรไหวสักหน่อยไหมแม้แต่แรงจะนั่งเรายังไม่มีเลยทรพีแอกโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยสาหัสเหมือนกันลาก่อยแม่เมื่อกี้เราเสียวไปเวบหนึ่งเลยนึกว่าจะแบบฟื้นขึ้นมาใช้ skill ได้ต่อตอนนี้เหลือกี่คนนะแต่จะเหลือกี่คนก็ช่างเหอะใครก็ได้ที่ไม่ใช่สายควบคุมได้หมดนี่เราโดน nerf หรือว่าไอ้โดน buff เนี่ยฝันดีเพื่อนๆขอให้มีความสุข เจ็บใจนี่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill น้ำตั้งแต่แรกนะก็จบทั้งไอ้ทั้งทรพีไปแล้วนี่แหละความใจดีเป็นบ่อเกิดแห่งความตายอยากจับคู่กับทรัมป์จังทรัมป์ยังรอดอยู่ไหมนะ
เฮ้ยแว่นในที่สุดข้าก็ชนะกองทัพส้มได้แล้ว
อุกาอุกาอุกา
ไอ้แว่นมึงเรียกร่างแยกมาไว้ตรงนี้หน่อยแล้วเราไปที่อื่นกันให้ร่างแยกมันคอยสอดส่องดูแลทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างดีวะตั้งแต่เอามาเป็นพันธมิตรนี่นอกจากตอนสู้กับทรยศแล้วก็ไม่เห็นทำประโยชน์อะไรเลย
อุกาอุกา
อาจจะพูดอะไรก็พูดไปเรียกร่างแยก
อุกากา
ไอ้แว่นตกลงมึงมาอยู่ทำไมเนี่ยนี่ถ้าเกิดว่าชนะเปิ้ลทรยศกับไอ้ควิกได้นะเราก็จะมากำจัดไอ้แว่นเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าถึงจะเป็นพันธมิตรกันแต่สุดท้ายก็ต้องสู้กันอยู่ดี ฮะอย่าบอกนะว่านี่คือแผนการของไอ้แว่นมันจะให้เราสู้จนเหนื่อยก่อนเสร็จแล้วมันก็ค่อยรุมสกรัมเราใช่แน่เลยไอ้แว่นมึงเจ้าเล่ห์มาก
อุกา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 อุกาอุกากากาอุกากา
อันนี้คือมึงกำลังแสดงความคิดอยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่ได้การต้องรีบกำจัดมันตอนนี้เลย
Quick Mountain
ไอ้ควิก เฮ้ยมันหมายความว่าไงทำไมไอ้ควิกเลิกเป็นหิน
อุกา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 
อันนี้คือมึงตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าเราชนะเปิ้ลกับทรพีแล้วยังไงล่ะ
อ้าวเฮ้ยอย่างนั้นเหรองั้นแปลว่าเหลือมึงคนเดียวสินะเนี่ย
ไม่ใช่เหลือเราเป็ดแล้วก็แว่นด้วย
เฮ้ยว่ะเหลือ3คนรวมเราด้วยจะสู้ยังไงกับศัตรู2คนดีนะ
ใช้กระสุนมนุษย์เป็นหลักสิเป็ด
เสียงมึงอีกแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ในหัวเองไงไอ้เป็ดเชื่อพี่แล้วมันจะดีเองนะน้องนะ
แหมได้ทีขี้แพ้ไหล
พร้อมยังเป็ด
ยังจะมีหน้ามาถามว่าพร้อมยังเมื่อกี้แอบเล่นทีเผลอชัดๆเฮ้ยใช้ไอ้แว่นเป็นกระสุนมนุษย์ดีกว่ายิงทีเดียวจบ2
อุกาอุกาอุกา
เป็ดแว่น
เฮ้ยอะไรเนี่ยกูตายอยู่ดีๆ
อ้าวเฮ้ยอะไรหมายความว่าไง
เป็นหิน
ไอ้แว่นเอ๊ะอ้าวร่างแยกตัวจริงเฮ้ยแว่นร่างแยกมึงพูดได้แล้วเหรอ
อุกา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 
อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมร่างแยกมึงพูดรู้เรื่องกว่าวะ
กูจะตายจริงก็คราวนี้แหละไอ้เป็ดไอ้นั่นมันร่างแยกเว้ยกูตัวจริง
ฮะ อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมานี่กูวิ่งไปมากับไอ้ร่างแยกตลอด
เออมึงอยู่กับร่างแยกมึงถีบกูแล้วมึงก็ขโมยร่างแยกกูไป
เอาถึงว่ามันไม่ทำอะไรเลยโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าร่างแยกมึงขยับได้แล้ว
เออก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละเลยไม่ได้บอกตอนนี้สู้อยู่กับไอ้ควักสินะว้าวแว่นร่างแยกขยับได้ด้วยครับโอ้ยปวดหัวมันหัวจะแตก
งั้นแปลว่าที่จริงแล้วคนที่รอดมีแค่2คนดีก็คือไอ้ควิกกับเราโอ้ยที่ผ่านมาก็นึกว่าไอ้แว่นยังรอดด้วยมาตลอดเลยต้องเปลี่ยนแผนซะละ
Quick Mountain อุกาอุกาอุกา
เป็ดแว่นร่างแยก
อุกาอุกาอุกา
โอ้โหเฮ้ยถึงกัดสลายร่างเฮ้ยไอ้ควิกเองเป็นหินแล้วใช้ skill ไปพร้อมๆกันได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเราทำพร้อมกันได้
เฮ้ยงั้นเราก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะแต่ควิกมันเป็นหินแล้วเราจะทำยังไงล่ะเนี่ยจะ warp เอาน้ำมาก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีชีวิตหรือจะ warp มันไปที่น้ำก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันอยู่นอกโรงเรียน ไม่มีทางแก้ปัญหาเลยว่ะหรือว่าจะยอมแพ้ดิ
หายว่าไงเป็ด
เอานี่มึงโผล่มาอีกแล้วในจิตใต้สำนึกหรือว่ามีแผนดีๆจะมาบอก
เฮ้จะมาบอกว่าไม่รู้กูไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ
อ้าวงั้นมึงโผล่มาทำไม
ก็จะมาบอกว่าสมน้ำหน้า
อะไรของมันเนี่ย
Quick Mountain
ฮึบ นี่แน่ โอ้ทำอะไรมันไม่ได้เลย
หินร่วงด่วน Quick Mountain
ฮะไอ้คุยมันใช้3 skill พร้อมกันได้เลยเหรอ
โอ้โห เป็ดถึกสมเป็นมนุษย์หมาป่าเลยนะ ยังไม่ยอมแพ้สักที แต่เราว่าเราถึกกว่านะ เพราะว่าเราเป็นหิน นี่ยังดีนะที่เราไม่แปลงเป็นเหล็ก
สุดยอดมากเลยว่ะสุดยอดอย่างคิดไม่ถึงเฮ้ยแต่ว่าน่าสนใจนะเมื่อกี้
อะไรน่าสนใจเหรอ
ก็นี่ไงเนี่ยเดี๋ยวเราขอลองใช้หน่อยกูจะใช้พลังกายให้หมดไปในทีเดียวเลยโค้ดเป็ดมหาการสถานฟ้า
ไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
skill หมู่ไว้ skill หมู่
นี่มันไม่ใช่ skill หมู่แต่มันเล็งเป้ามาที่กูคนเดียว
เอาละ combo ต่อไปคือหัวสับปะรด
โอ้โห ขยะแขยง
ต่อไปก็กัดลิ้นตัวเอง เป็นไงล่ะไอ้ทำตัวให้เป็นหินนักใช่ไหมกูก็แค่เปลี่ยนส่วนหนึ่งของร่างกายมึงให้ไม่ใช่หินแค่นั้นเอง skill หัวสับปะรดของลุงจอร์จเนี่ยแหละเหมาะที่สุดเพราะว่าหัวสับปะรดมันก็ยังมีชีวิตอยู่ก็เลยเรียกได้โดยที่ไม่ต้องเรียกลุงจอร์จออกมาด้วยซ้ำเจอพลังกัดลิ้นคูณ8เข้าไปโหดเกินกูว่าสลบไปอีกหลายวันนี่แปลว่าเราคือผู้ชนะใช่ไหมเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
นี่สรุปว่าเธอคือคนสุดท้ายที่เหลือรอดใช่ไหมเป็ด
ใช่ครับครูโยง
เฮ้ยเทพปีศาจนี่คือเด็กที่เก่งที่สุดในโรงเรียนเราเว้ย
เห็นแล้วสุดยอดเลยข้านึกแล้วว่าต้องเป็นเองเป็ดทีนี้ก็กลายเป็นว่าเป็ดเป็นหนึ่งในตัวแทนแล้วอีก3คนที่เหลือล่ะ
ยังไงเหรอ
ก็มันจะต้องมีเทรนเนอร์1คนแล้วก็สัตว์3คนไง
เฮ้ยระหว่างที่เดินไปเดินมากูคิดขึ้นมาได้เดี๋ยวกูจะเป็นเทรนเนอร์เองทีนี้ก็มีเป็ดเป็นสัตว์หนึ่งคนและหาอีกสองคน
นี่ผมเป็นสัตว์ตัวแรกเหรอเนี่ย
ใช่แต่เธอเป็นสัตว์ที่เป็นหัวหน้าฝูงไงครูจะให้เธอเลือกใครมาก็ได้อีกสองคนเอามาเข้าทีมให้เต็มซะ
ให้ผมเลือกเองเอ้ยมันจะดีเหรอครูโย่งผมก็จะเลือกแบบเด็กๆนะผมวางแผนไม่ค่อยเป็นหรอก
ครูก็ไม่ได้คาดหวังกับเธอหรอก
โอ้โหพูดอ้อมๆก็ได้นะเฮ้ยเป็ดแต่ว่าข้าไว้ใจเองนะเพราะว่าเองมีความสามารถไงการที่เองได้ไปต่อสู้มาเนี่ยแปลว่าเองก็ได้รู้จัก skill ของคนอื่นเกือบหมดแล้วนี่แบบว่าได้สัมผัสของจริงไงก็รู้ดีกว่าพวกข้าว่าจะเอาใครเข้ากลุ่ม
ใช่ใช่ครูก็ว่าจะพูดอย่างนั้นแหละ
ไอคีโมโยงเลือกใครก็ได้เข้ากลุ่ม2คนงั้นเหรอให้เวลาผมคิดนานกี่วันครูโยง
เออกี่วันวะเทพปีศาจ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งพอไหมงั้นก็ได้อยู่ครับอาทิตย์หนึ่งนะ
ข้อนั้นแหละเธอกลับบ้านไปภาคภูมิใจได้เลยว่าเธอชนะเด็กทั้งโรงเรียนเอาไปโม้ให้กล้ามฟังได้เลยนะ
อ้าวใครมาครูโยง
ครูโยงครับ ครูโยง
โอ้โหไอ้สงบร้องไห้มาแต่ไกลเลยมีอะไรใครรังแก
ไม่มีใครรังแกผมหรอกแต่ว่า ครูดาวเรืองด็อกเตอร์หมึก แม่มดเสื้อแดงและเคียวโกะโดนลักพาตัวไป
ลักพาตัวใครใครลักพาตัวไป
คนชื่อปีโป้ปั่นครับลักพาตัวไป
ปีโป้ปันเนี่ยนะเอาไปยังไงวะคนเดียว
เขาพาคนมาด้วย
ปีโป้ปานเหรอ
ดาวเรือง